สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจัดกิจกรรมแจกสกุชชี่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกติกากันก่อน กติกานะคะคือกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe เรานะคะ ห้ามเลิกกด Subscribe เรานะคะเมื่อเล่นกิจกรรมนี้ 3 เมนชื่ออายุ ID Line ไว้ข้างล่างนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราจับได้ เช่น มีคนชื่อส้มมาเล่นอะไรเงี้ย แล้วทั้ง 5 รางวัลได้ส้ม เราก็จะให้คนนั้นไปเลยนะ ทั้ง 5 รางวัลนะคะ ชิ้นแรกรางวัลแรกนะ เป็นเค้กค่ะ ชิ้นที่ 2 เป็นวัฟเฟิลค่ะ รางวัลที่ 2 นะ รางวัลที่ 3 ก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ ส่วนรางวัลปลอบใจก็จะเป็นแพนด้าวันโบชมพูค่ะ แล้วก็โดนัทนะ ค่ะกับการง่ายๆแบบนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นอาจจะอดได้สกุชชี่ไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย